โยก็สวีดัสสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ ซึ่งคลิปวันนี้ผมก็จะมาเล่น Roblox map ที่มีชื่อว่า Anime World Tower Defense กันนะครับ ซึ่งผมเนี่ยก็ได้ห่างหายจาก map นี้ไปนานมากๆเลยนะหลังจากที่มัน เขาเรียกว่าหลังจากมันเปิดใหม่แล้วก็รีว่ารีทุกอย่างเลยยกเว้นเลเวลอะนะแต่แบบรีพวก stat หมดเลยก็เลยไม่ได้เล่นเลยนะ ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยผมก็ได้ทำการทำ playlist ตัวละครที่ผมรีวิวเอาไว้ก็เยอะอยู่เหมือนกันนะก็สามารถไปดูกันได้ที่ playlist ช่องเลยนะนะครับนะก็ เดี๋ยวมาแจกโค้ดกันก่อนละกันนะครับนะก็จะมีอยู่2โค้ดนะครับ โค้ดนี้นะครับ1โค้ดนะ ซึ่งในอัปเดตเนี่ยมันเป็นอัปเดตประมาณแบบพวกอนิเมะอะไรไอดอลแบบอันพูดมาทุกคนอาจจะแบบว่าเอ้ยพี่จริงเหรอพี่ใช่ครับผมไม่เคยดูเรื่องนี้นะครับเห็นผ่านๆนะแต่กูไม่เคยดูแล้วรวมถึงไอตู้นี้ด้วยนะครับนี่ไอตู้ของเซเบอร์รู้จักตัวเดียวคือเซเบอร์ครับ <laughs> รู้จักตัวเดียวคือเซเบอร์อยู่เรื่องไหนวะไม่ใช่นี่ดิ ตู้ไหนวะ ตู้ไหนวะ ตู้นี้เหรอไม่ใช่ดิ เอานี่ไงตัวนี้ครับคือผมไม่รู้จักใครเลยแม้แต่คนเดียวนอกจากไอตัวเซเบอร์ตัวนี้นะครับผมเลยไม่ค่อยอยากจะมารีวิวตัวละครเท่าไหร่แต่ก็ไหนๆก็อ่ะ ก็มีคนเมนในคลิปเก่าๆว่าพี่ครับกลับมาทำรีวิวตัวครับอ่ะเดี๋ยวจะกลับมาให้เดี๋ยวจะกลับมารีวิวให้ดูแล้วกันแต่ว่าถ้าผมพูดแบบว่าชื่อตัวละครผิดไปก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะเพราะว่าผมไม่เคยดูจริงๆนะเอาล่ะแล้วก็ตัดเข้ามาในเกมกันแล้วนะครับนะก็ค่าวางอยู่ที่1 <laughs> กูเมาอะไรเนี่ย <laughs> ค่าวางที่ 1,800 นะครับอ่ะ ฮะ ระยะการตีแม่งอุบาทชิบหายเลยนะครับ โอเค นี่ก็เป็นแอนิเมชันการโจมตีนะครับ ฮัลโหลไก่ ฮะ จะบอกนะว่า ฮะ ฮะ โอ้ my god โอเคโอเคเปลี่ยนตัวนะครับเปลี่ยนตัวทันหันเลยเพราะว่าตัวนี้มันเป็นตัวฟื้นมันเป็นตัวเพิ่มเลือดฐานนะครับนะนะครับก็ไม่บอกแต่แรกนะครับโอ้โห ค่าว่างอยู่ที่ 2,000 นะครับนะ เอาขั้นต่อไป 3,500 นะครับ เอาใช่อันนี้ก็จะเป็นอะไรเป็นการโจมตีนะครับ ติดไฟด้วยนะ ประมาณนี้นะครับต่อไป 5,000 นะครับ skill ไม่เปลี่ยนนะ ต่อไป 6,500 นะครับ skill เหมือนจะเปลี่ยนนะ ประมาณนี้นะครับ โอเคโอเค อะไรเนี่ย อย่างวะ โอ้ยมึนมึนมึนเพิ่งกลับมาเล่นแล้วมึนชิบหายเลยน้อง คนมึนเลยเอาไป8,000นะครับ skill เหมือนเดิมนะ บ้านยังไม่แตกใช่ไหมโอเค ต่อไป 9,500นะครับ skill เหมือนเดิมนะครับ ต่อไป 1,000 11,000นะครับ โอ้ skill เปลี่ยนแล้วเหรอ ดูซิ เฮ้ยอะไรอะ เยส โคตรเท่นะครับ ต่อไปนะครับ 12,500นะครับ แล้วก็ตันแล้วก็มี skill ด้วยนะครับ ไหนลองกด skill ดูซิ เฮ้ย แอนิเมชันสุดตึง โอ้ เฮ้ย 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 เจ็ด เฮ้ย skill อลังการเกิน โอ้ my god แล้วว่าแต่มันช่วยอะไรอ่ะ ใครรู้ก็บอกกันได้นะ ไม่รู้ว่ามันช่วยอะไรนะครับ ไอ้ skill นี้นะครับ เชื่อแต่ map แม่งแบบ เฮ้ย อ๋อแค่เนี้ย เอาดู หลอกตากูนี่หว่า <laughs> แค่เนี้ย โอเค ก็สวยดีนะครับ skill มันช่วยอะไรอ่ะ ใครรู้ก็บอกกันหน่อยแล้วกันนะ ผมไม่รู้นะครับ อันนี้ก็คืออัพตันแล้วนะครับ ก็ได้มาอยู่ที่ 26,411 นะครับ ระยะอยู่ที่ 92 วิธีการตีที่ 7 วินะครับนะ ประมาณนี้เลยนะครับ อะไรคลิปนี้ก็เพียงเท่านี้แล้วกันนะใครชอบฝากกดไลค์กดติดตามให้กันด้วยนะครับ บ๊ายบายครับทุกคน จุกรูไอ้น้องรัก